สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำเมนูผัดกะเพรากุ้งนะครับ ตอนนี้ผมตั้งกระทะให้ร้อนแล้วนะครับ ค่อยเอาน้ำมันลงไปใส่นะครับ ผมได้กุ้งสดมานะครับ เป็นกุ้งตัวไซส์เล็กหน่อยนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับ เราก็จะเอาพริกกระเทียมเนี่ยลงไปผัดนะครับ ผมจะใส่กุ้งลงไปเลยนะครับ
ฉันก็ต้องทำอาหารไทย
กุ้งค่อนข้างจะสุกง่ายนะครับ ผมจะเบาไฟลงก่อนนะครับ ผมจะใส่น้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ
คือบางครั้งที่นึกถึงเธอที่ไร
จากนั้นจะปรุงรสเลยนะครับ
เพลงที่
จะใช้ซีอิ๊วขาวนะครับ
และเราชอบเหมือนกันแล้วก็
มันหอยครับ
ซ้ำไปซ้ำมา คือทุกครั้งที่คิดถึงเธอที่ไร
น้ำตาลทรายปลายช้อนครับ
ก็ต้องทำอาหารไทยเป็นแนวที่ฉันชอบทำที่สุด และทำบ่อยที่สุด
รสดีครับ
คือบางครั้งที่นึกถึงเธอทีไร ฉันก็ต้องเปิดเพลงที่เธอชอบ
เกลือปลายช้อนครับ
ที่เธอชอบและเราชอบเหมือนกัน
ก็พริกไทยป่นครับ
วนซ้ำไปซ้ำมา
ชิมรสชาติให้ได้ตามชอบนะครับ
คือทุกครั้งที่คิดถึงเธอทีไร
ครับ จากนั้นก็ใส่ใบกะเพราลงต่อได้เลยครับ
อาหารไทยเป็นแนวที่ฉันชอบทำที่สุด และทำบ่อยที่สุด บางทีไม่รู้ว่าเจอกันตั้งแต่เมื่อ
นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ
คิดและหวนแค่ในหัวใจ ที่มีเธอในความคิดและหวนแค่ในหัวใจ ที่มีเธอในความคิดและหวนแค่ในหัวใจ คือทุกครั้งที่คิดถึงเธอที่ไร ฉันก็ต้องทำอาหารไทยเป็นแนวที่ฉันชอบทำที่สุด และทำบ่อยที่สุด